บอสคะ เย่เจ้าเจเลือกท้าทายตัวเองอย่างที่คุณคิดเอาไว้เลย
เข้าใจแล้ว
เอ๊ะ เพราะคุณทะเลาะกันเหรอ
เธอถามเลยว่าผมอยู่ที่ไหน
ไม่ค่ะ ที่ฉันถามเพราะว่าเสียงของคุณน่ะฟังดูเหนื่อย
ผมวางแล้วนะ
ๆเอ๊ะเดี๋ยวค่ะ คุณอยากให้เจ้าเจ๋รับงานนี้จริงเหรอคะ ถ้าเธอทำอัญมณีราคาแพงแบบนั้นพัง เราจะปกป้องเธอลำบากนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกไม่เป็นแบบนั้นแน่
โอ้โห มั่นใจในตัวเธอจัง งั้นก็อย่าเล่นตัวเลย
ที่ผมมั่นใจเนี่ยก็เพราะเธอศึกษาจากผมไปหมดแล้วแค่นี้นะ
ดีครับ เยี่ยมมากครับ
อืมถ่ายภาพเป็นไงบ้างอะ
อืมเป็นไงคะ
ดูดีมากเลยครับ
อ๋อถ่ายรูปช่วงบนอีกหน่อยดีกว่านะคะ
อืมค่ะ
อืม
ถ่ายกับแมวดีไหมครับ
อ๋อค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
อืมได้เลยค่ะ
มาส่งแมวมาให้ฉัน เสี่ยวลางมานี่มา
โอ้เด็กด
ชารอน
ี
ช่วยจัดแสงด้านนั้นให้ทีนะ
อา
ได้ครับ
มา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 
อืมเสือหลางมองทางนี้
อา
เสือหลาง
อ่าครับดีครับเสี่ยวหลางเด็กดี
อา
อืมรูปดีมาก
เสี่ยวหลางใช่
อ๋อ
เลยอะ
นั่นแหละอย่างนั้น
รูปนี้ยิ่งสวย
อย่างนั้นสวย
สวัสดีค่ะคุณสวี
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่เปิดเวิร์กช็อปมาคุณก็ได้รับความสนใจล้นหลาม ยิ่งกว่านั้นคุณยังได้รับความสนใจจากคนในวงการด้วย
อาจริงเหรอคะคุณล้อฉันเล่นแล้ว ฉันก็แค่คนธรรมดาแค่อยากทำงานให้ดีค่ะ
คุณสวีมีผลงานออกแบบที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ได้ยินว่าคุณฉีถังจากบริษัทรุ่นฉีชื่นชมคุณมากเลยนะคะ พวกคุณเป็นเพื่อนกันเหรอคะ
ฉันชื่นชมความสามารถและนิสัยของคุณฉีถังมากเลยค่ะ
เออฉันอ่านรายงานการเปิดเวิร์กช็อปของคุณแล้ว เขาเองก็มางานด้วย เขาถึงกลับมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในวันนั้น
ฉันตั้งใจจะร่วมมือกับคุณฉีถังทำโครงการเครื่องแต่งกายที่ชื่อว่าหงเฉินเพราะเรื่องนี้เลยทำให้เขามาเป็นแขกพิเศษนะคะไม่มีเหตุผลอื่นเลย
คุณบอกว่าเรื่องโครงการนั้นระงับไปและจะไม่มีการเปิดตัว เรื่องนี้มีเหตุผลหรือว่าเป็นเพราะอะไรคะ
เป็นเพราะการร่วมมือของเราไปได้ไม่สวยนะคะ
อ๋อ รบกวนช่วยอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมคะ ได้ยินว่าที่คุณฉีถังขึ้นเวทีวันนั้น มีคนขึ้นเวทีไปห้ามเขา เลยทำให้คุณฉีถังไม่พอใจ ช่วยอธิบายความสัมพันธ์พวกคุณสามคนได้ไหมคะ
ความสัมพันธ์เป็นสิ่งสำคัญต่อคนนะ แต่ก็อาจจะเป็นตัวขัดขวางคนที่หาเลี้ยงตัวด้วยศิลปะนะคะ <laughs> ฉันอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ผลงานของฉัน ขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะ งั้นช่วยแนะนำสินค้าคุณให้พวกเราได้ไหมคะ
แน่นอนค่ะ <laughs> สินค้าชิ้นนี้ได้แรงบันดาลใจจากงานนิทรรศการที่เคยชมที่มิลาน ฉันจับคู่กับกระเป๋าวินเทจใบเล็ก เหมาะกับผู้หญิงทุกวัย สามารถสวมใส่ได้ทุกโอกาสเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้กลับก่อนเลย
พี่หวานไหล ตอนฉันส่งนักข่าวกลับไปเมื่อกี้ ฉันเห็นเขาโทรหาเพื่อนร่วมงานท่าทางตื่นเต้น เขาบอกว่าเขาได้ข่าวฉาวของลูกชายคนโตรุ่นฉี เขาจะเขียนพาดหัวข่าวด้วย พี่หวานไหล นี่พี่ชอบคุณฉีจริงๆนะเหรอ ฉันว่าเขาดูรักแฟนเขามากเลยนะ
ถึงฉันชอบเขา เขาก็ไม่ชอบฉัน ฉันไม่ทำเรื่องที่ไร้ผลตอบแทนหรอก เอาเถอะเธอคงเหนื่อยแย่ กลับไปพักเถอะไป
งั้นเรากลับนะคะ
อืม ไปเถอะ
เมืองเมือง
เสี่ยวหลาง
พี่หวานไหล
ไปกันเถอะ พี่หวาน
จ้ะ
บ๊ายบาย
ไหลบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เด็กดี
สีหวานไหล ฮัลโหล
หมินลาง
มีอะไร
มาหาหน่อยได้ไหม
ทำไม
ฉันอยากจะฉลองกับใครสักคน แต่ไม่รู้จะไปฉลองกับใครดี ขอโทษค่ะ เลขหมายที่ท่านเรียกไม่ว่างในขณะนี้ กรุณาติดต่อใหม่ค่ะ
หมินลาง